กูไม่แปลกใจเลยทำไมมึงถึงอ้วน
เมียบังคับแดก
หลุยสวัสดีครับ สวัสดีวันบรรยากาศเย็นๆที่เราหายไปนานนะครับ ตอนนี้เราออกจากเกาะพ่อเกาะแม่กินแล้ว เราจะมาเกาะเพื่อนนะครับ เกาะเพื่อนกิน เนื่องจากว่าก่อนที่จะมาเว้ยเราก็ไลน์มาหามันใช่ปะแล้วมันก็ทักไปขออนุญาตเมียว่าเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนจะมานอนด้วยนะ สิ่งที่เมียมันห้ามก็คือ กลัวเราไปแดกแมวมันครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าอากาศเย็นๆกับหนึ่งคืนที่เราอยู่เกาะเพื่อนจะเป็นยังไง
อ๋อ มีรถส่วนตัวมารับด้วย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวแวะไปท็อปแป๊บนึงนะ
ได้ครับ ขอบพระแคมมากครับ มารับ
พระคุณ
เออ ขอโทษขอโทษ
ภารกิจแรก พาอุ้ยมาซื้อของ
กันไก่อุ้ย
เล่นเกมกัน
ไม่ทำเหี้ยอะไรหรอก
อืมเล่นเกมติดเกมพวกนี้
ก็คือเดี๋ยวแมวอุ้ยไปทำงานแล้วก็จับแมวต้ม
อืมผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดแมว
อืมทำแมวผัดโคชูจัง
ทำ ทำแมวหลุมเว้ยแมวหลุม กูซื้อกะทิมาแล้ว
ไม่ต้องขุนจังหวะเนี้ยหลกขนนอนเยอะ
ใช่
อ้วนแล้ว
ดู อืม กูจับไปทำ pork chop ซะแล้วบ้าห้อยซนนี่บ้าฮะ
ทำ ทำแคทช็อป
เออทำ cat chop ซะแล้วบ้าทีโบนซะแล้ว ฮะ ดูความซน
อืมแบบสุด
Few moments later.
ก็คือแว้นมาแดกยำครับ ใน list มีอยู่ยี่สิบรายการสั่งหมดทุกรายการเลย
ถ้าคนยำมาได้เลย
ได้ทุกอย่างแต่มันได้อย่างเล็กอย่างละหน่อย
อร่อยเป็นไงนะ โอเค ร้อย
ถ่ายเขากินแบบกินแบบอร่อยเงี้ยเหรอ
ใช่ แสงมันแยงตาเด้เพื่อน แมว เช้าสิบเอ็ดโมงครับ มึงจะกินไข่อะไรนะ
ไข่ดาว
แบบไหน
แบบดิบ
ดิบมึงก็ไม่ต้องทอด
อะไร
ดิบมึงก็ไม่ต้องทอด มึงก็แดกเลย
ได้ให้สุกนิดนึงก็เอาหัวมาแล้ว
เผื่อกูด้วยฟอง สรุปแล้วใครทำให้ใครกินวะ
แดกไข่ดาว แล้วต้องทำให้กูกินด้วยเหรอ
ไม่ มึงชิ่งทำแล้วมึงก็ทำไปเลย
แล้ว ใครสั่งใครสอน ขนมปังเข้าตู้เย็น โคตรเหี้ยเลย
เวลามันจะเสียมันจะได้เก็บไว้ได้นานไอ้สัส
บอมันตั้งกี่วัน
บอกแล้วมันเป็นเขาเรียกว่า
หมดต้อง หมดต้องวันที่แปดมึงเอาเข้าตู้เย็น
เป็นการ ออร์แกนิกขนมปัง
อะไรวะเขาเรียกขนมถนอมอาหารออร์แกนิกอะไรมึงเนี่ย
เออ
จะถนอมถนอมอะไรวะแม่งมันกี่วัน
โอ้ยเป็นคือไม่เป็นคืออย่างเนาะไม่
โอ๊ย โอ๊ย หลุยมึงดูไข่ดิ
โอ้ยโอ้ย
อ๋อ
ผักแว้นอีกแล้ว
여길 봐 눈을 맞춰봐. 날 위해 숨겨놨었던 길을 잃었었던 기억을 더듬어 널 찾아낼 거야. 아무렇지 않은 척해도 하나 둘 스며들
เยโดโอป้าเกาหลีสัตว์ดูทรงผมเยเฮ้ยไอ้
ธรรมดาที่ไหน
วันนี้อุ้ยพาหรือมากินอะไรครับอุ้ย
กินข้าว ข้าวเกาหลี ข้าวเกาหลีเท่านั้น
แล้วร้านนี้มันเด็ดยังไง
เด็ดทุกอย่างเจ้าของร้านก็เด็ด
ทำไมถึงเด็ดเอวเขาดี
ใช่อะไรวะ
모르게 몰래 Cover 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 bye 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 Cover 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 bye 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 빠빠빠빠빠 이대로 멈춰버릴까 찰나에 타올랐듯이 빛을 밝혔었던 시간.
ทำร้ายจิตใจกูมาก ทำร้ายจิตใจกูมากไข่แดงแตกแบบไม่เหลือชิ้นดี
เฮ้ยเป็นอย่างนี้แก้ว
ไอ้เรื่องตอนนี้มันจะไหน
ลองลองลอง อร่อยไหม
โอ้ยอร่อย ไอ้แม่งกินตั้งแต่ปี
กูไม่แปลกใจเลยทำไมมึงถึงอ้วน
เพราะเมียกูยังไงล่ะ
เมียงพาแดก
อืม
ปากก็ปากมึง
เมียบังคับแดก
ขอบพระแคมพี่อุ้ยนะครับ ที่ให้ ที่อยู่ที่กิน พาไปกินไปเที่ยว เอ้ย เจอกันคลิปหน้า ถ้าชอบอุ้ยก็กดไลค์กดแชร์อุ้ยด้วยนะ บ๊ายบาย
No. Okay.